เออมาไหลต่อจ้าช่ำๆแม่เลิศหนึ่งหมื่นสองพันสองร้อยเจ็ดสิบสองบาทมาเอาไลแม่ถามจริง ขนาดนี้แล้วเหรอ ฮะเงินรางวัลก้อนโตระดับซุปเปอร์หมื่นสองค่ะกราบแนบแทบเราตรวจผู้ดูเหมือนเดิมเลยจ้าไปดีกว่าน้องลินดาเช่นเคยนะคะเออมากับมาจองเวหนึ่งนะคะหนึ่งเท่านั้นนะแม่เออวันนี้เรามากับทุนห้าสิบบาทนะคะคุณผู้ยั่วๆไปเลยจ้าแล้วจ้าวันนี้จะเริ่มต้นนะอีดอกลิ้นพันเลยนะคะเริ่มต้นเนาะจะทำการเปิด auto ค่ะเออรีบพูดไปไหนอีดอกไปเลยค่ะสามสิบแก้เขินไปหนึ่งแมตช์หวานๆน้ำลายเต็มปากมากอีดอกเกียมเลยค่ะน้ำลายฟูมปาก หนึ่งหกหกเก้าเตรียมค่ะโอ้โหอีดอกเยอะมากแต่ได้หนึ่งจุดสามโอเคค่ะ เลิศสแมนแตนไม่ไหวแม่เอา วายมายังไงต่อไหลได้ยังไงคะคุณผู้ อ่าไหลได้ก็เท่านั้นนะคะ ไหลได้ก็เท่านั้น เท่านั้นจริงๆอีดอก <laughs> เท่านั้นจริงๆ ยังไง ต้องมาแล้วแหละอีดอกเฮ้ย shot feel แรงนะ หลายรอบแล้วนะ แรงมากอู้ ไม่มากันสามตัวแหละพี่โอ้โหมาสองระวังโดนลุมตบนะคะระวังนะ ระวังเลยนะอีดอกเดี๋ยวก่อน ไหลต่อเถอะ สักนิดสักหน่อยก็ไม่ได้อีดอก สักนิดสักหน่อยก็ไม่ได้นะอีดอกโอ้โห สักนิดสักหน่อยก็ไม่ได้แม่ยังไง เออวายมาหลายเปี้ยงนั่นแหละ หลายเปี้ยงนั่นแหละจบโอ้โหจุก จุกจุกอีดอกอ่ะไปต่ออีกนะคะจังหวะนี้ไหลหน่อยไหม อืมอีดอกเงินรางวัลก้อนโตมาช่ำๆเลยแม่ โอ้ยน้ำลายเคลือบไหม้หมดแล้วค่ะคุณพูดระดับซูเปอร์หนึ่งร้อยนะคะตามภาษาตัวแม่ นะคะเออ ยังไง ลางดีมากอีดอกมั้งพูดไปงั้นแหละอีดอก เออ อ่าศูนย์จุดสามลางดีดอกลางดีเท่ากับ ลางดีเท่ากับอะไรเอ่ยอีดอกเออวายมาส่งตัวนี้ก็ไหลต่อไปเลยจ้า เลิศไม่ไหว เลิศไม่ไหวอีดอกเอาสิ เฮ้ยแม่ อย่าช็อตนานดิอีดอกต่อรอบกันก่อนไหมคุณผู้ เออ ไม่ไหวแน่อีดอกปรับเบสเลยค่ะไปอีกสามสิบช่ำๆแม่ อย่าได้กลัวค่ะอย่าได้กลัว เรามันสวยอยู่แล้วตัวแม่จะแคร์เพื่อ เออยังไงมาเหอะ ไม่มาโอเคค่ะขอบคุณค่ะนะคะ ขอบคุณนะคะอีดอกเออนะคะเวอร์อะไรต่อจ้าช่ำๆแม่ อ่าฉ่ำมากไหมล่ะเออ ฉ่ำมากไหมล่ะเออไหลต่อได้ไหม ก็ยังไม่ได้อยู่อีดอกโอ้โห ไม่ไหวจริงนะคะแบบนี้ไม่ไหวจริงอีดอกช่วยด้วยคุณผู้ ต้องให้วีนปะไม่เอาอีดอก จากกระเทยจะกลายเป็นผีบ้านะคะอีดอกวีนเก่งเหลือเกินกระเทยงงมากวีนแบบ หูหลับตับไหมอีดอกโอ้โหวีนเหมือนแบบไม่เคยใช้ปากอีดอกเออนั่นไงล่ะ ระหว่างที่กูพูดพูดไปนี่ก็ยังไม่มาอ่ะศูนย์จุดสี่ค่ะโอเค ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณจากใจจริงอีดอกเออ อ่าประชดกูปะเนี่ยโอ้โหอีดอกมาบ่อยมาเก่ง อ่าศูนย์จุดสี่อ่าย้ำอีดอกนี่ย้ำเดี๋ยวก่อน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 นะเดี๋ยวก่อนอีดอก มันย้ำอ่ะ สี่จุดศูนย์ อ่าวายมาต่อไหลจ้าปะเนี่ยเออช่ำๆแม่ ไม่รู้ละอีดอกบอกช่ำไว้ก่อน เออมา ไหลมึงมันมาแล้วมันไม่ยอมไหลอ่ะงงมากนี่เป็นแบบนี่เป็นกระเทยใช่ เกี่ยวอะไรก่อนงงมาก แกดเชื่อมโยงเท่ากับศูนย์อีดอกเออ ศูนย์จุดสี่ ก็เก่งนี่ก็ย้ำจังเลยโอ้โหอีดอก ย้ำเก่ง อืม ย้ำเก่งเหลือเกินงงมาก นี่เป็นงง นี่ก็คือเป็นงง ไปอีกสามสิบค่ะไม่ต้องงงค่ะกระเทยโอ้โหอีดอก มันจะตกต่ำอะไรขนาดนั้นอีดอกตกอับเวอร์กระเทยเป็นหนูตกถังข้าวสารเวอร์ เออวายมาไหลต่อจานเลิศยี่สิบสองบาทอะยังได้ไหลต่อหน่อยไหมอีดอกมันเป็นอะไรไม่ยอมไหลงงมากอีสัตว์ จับขันศาสตร์นะคะอีดอกเดี๋ยวก่อนเออ เออยังอีกยังยังอีกยังยังและยัง ยังดำ อีดอก ไม่ไหวนะแบบนี้นะคะคุณผู้ เออไม่ไหวนะแบบนี้ ไม่ไหวนะแบบนี้ เออไม่ไหวไม่ไหวอีดอกไหลต่อหน่อยไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหว ได้อีดอกกูไหวค่ะมาเลยแบบเนี้ยชอบอีดอกชอบเงินรางวัลก้อนโตค่ะระดับซุปเปอร์แม่สองร้อยสามสิบแปดชอบค่ะอีดอกจุกๆแบบนี้ชอบอีดอก เล็กๆไม่ใหญ่ๆชอบอีดอกเอาสิ อะไรอะอีดอกช่วยด้วยค่ะมีคนทำลายข้าวของหนูค่ะคุณผู้ ว้ายเออแล้วว่าอ้าวเผลอแป๊บเดียวอีดอก แรงมาก แรงมากระดับซุปเปอร์สองเก้าเก้าเออสองเก้าสองอีดอกเอา เออมันเริ่มอีดอกมันเริ่มมันฉ่ำฉ่ำน้ำฉ่ำเนื้ออืมสุดๆอีดอก สี่จุดแปดศูนย์ สุดๆนี่ไปอีกหกบาทโซ พูดอะไรไม่รู้เรื่องเลยอีดอกเริ่มเริ่มแล้วเริ่มแล้ว เริ่มพูดไม่รู้เรื่องอีดอกเออน้ำลายฟูมปากหนึ่ง เออเลิศวายมา อึ๊บนั่นแหละแม่ไหลต่อหน่อยได้ไหมยังไงยังได้อยู่ขออีกข้างหน้าขออีกข้างหน้าเลิศขออีกข้างหน้าเลิศมากอ่ะยังไง ยังอีกยังไม่ปล่อยนะคะคุณผู้อีดอกอีที่กัดไม่ปล่อยจริงๆแม่ยังไงก่อนอ่าอีดอกคายเลยค่ะเรียบร้อยกระเทยไม่น่าพูดเลยนะคะเงินรางวัลก้อนโตระดับซุปเปอร์ห้าร้อยสิบห้าค่ะ เออ นะ อ่าจะปรับเบรกสักหน่อยอีดอกเดี๋ยวก่อนอ่ามันเสียวอ่ะยังไงก่อนอึ๊บ เออนะคะ ไปอีกนิดนึงค่ะนิดนึงเท่ากับสี่สิบค่ะยืนยัน ไม่ได้สัมผัสมานานแล้วนะคะคุณพูดอะไรแบบนี้เนาะที่ต้องการนะคะเสี่ยว ภัยความมั่นไม่ พูดได้ไม่เต็มปากอีดอกขอโทษค่ะอีดอกอืมภัยความมั่น อืมโอเคค่ะโอเค เออยังได้ ไม่ได้แล้วอีดอกเอา มันต้องได้แล้วแหละ อีดอกแอบใจหวั่นๆสั่นๆนิดนึง เอาละอีดอกเสียว เสียวของจริงไม่ปลอมไม่จกตาเสียว โอ้ยอีดอกไม่ได้แล้วไหม ได้ได้เหอะอันเนี้ยได้เหอะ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 อีดอกได้ได้ได้อีสัตว์อ่าอ่ายื้อก่อนหนึ่ง อ่าอีดอกยื้อไปก็เท่านั้นอีดอกคนจะไปมันก็ไปอ่ะเนาะเออวายมาค่ะยังไงไหลต่อได้เลิศอ่ะยังไงคะ โอ้ร้อยแปดสิบอืมแกเสียวมาก่อนหนึ่งแมตช์นะคะคุณพูดเสียงอ่อยมากตอนนี้ ยัวเยไม่ไหวแปดสิบอ่ะไปค่ะไหลไม่ไหลเออเลิศเกินอีดอกสะบัด เกินเบอร์มาก โอ้โห ตามประสาทตัวแม่สุดๆอีดอกตัวแม่จะแคร์เพื่อก็ต้องแคร์แล้วล่ะค่ะจังหวะนี้เนาะอีดอกเบสสี่สิบขนาดนี้นะคะ ก็ใครจะทำตามก็ ดูเอานะคะเออนี่ นี่นะคะเออ เอออีดอกอยู่ดีไม่ว่าดีนะคะเออชีวิต แบบว่าการลงทุนคือความเสี่ยง อืม คุ้ม คุ้ม อีดอกคุ้ม คุ้มแล้ว คุ้ม โอเค เลิศไหล เลิศ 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 เอาอีก เลิศ เอาไปต่อจ้า ขออีก อืม อีดอกกระเทยก็คือโลภมากสุด เงินรางวัลก้อนโตระดับซุปเปอร์ สี่พัน บาทจ้า อีดอก ไม่ได้สัมผัสมานานแล้ว ว้าย เสี่ยว ความรู้สึกนี้ที่ฉันฝันใฝ่นะคะ ที่จะกลับมาชิงบัลลังก์ชิงมง เออ กระเทยว่า อีดอกชิงบัลลังก์ชิงมงเวอร์ หนังจีนเหรออีดอกกระเทย งง องค์หญิงหีเหล็กค่ะ นะคะ ยังไง เออ ก็เข้ามาเลยค่ะ ยั่วยั่วฟินฟิน ชนะรางวัลการหมุนฟรีสิบสองค่ะ อ่ะ เริ่มเลย อืม อ่า ซ้อนกันไปเลยค่ะ ช่ำๆเนาะ ถือว่าสวยๆเนาะ อ้าว มาจริงอีดอก มาเต็ม มาเต็มเหรอ เจ๊แต๋ว อีดอก ลิ้นเปี้ยไม่ไหว อีสัตว์ทำไม่ได้กระเทยอย่ามั่น ไปเลยค่ะ ยี่สิบรอบจุกๆช่ำๆ โอ้ยอีดอก ซอยถี่ไม่ไหวคุณผู้แรงมาก เสี่ยวท้องน้อยเลยอีดอก ท้องน้อยหนึ่ง เสี่ยวท้องน้อยหนึ่ง เออ มาวายมาไหลต่อจ้าเท่านั้นสุด แล้วยังไง ไหลหน่อย ไหลหน่อยเลิศ วายมาอีกสองก็ไหลต่ออีกหนึ่งค่ะ ช่ำๆเนาะ เออ ตัวแม่จะแคร์เพื่อเงินรางวัลก้อนโตระดับซุปเปอร์ สองพันหกร้อยเจ็ดสิบสอง บาทค่ะ คุณผู้อีดอกชอบความแบบ หกร้อยเจ็ดสิบสอง บาทอีดอก กระดกลิ้นแบบสุด สุดแบบเอาลิ้นขาดนะคะ เออ วายมาอีกสาม ไหลต่ออีกหนึ่ง จริตยั่ว ยั่ว ยั่ว อืม ได้แม่อีดอก แค่นี้ก็เอาแล้วค่ะ แค่นี้ก็เอาแล้วอีดอก เอาอะไรมากมายอีสัตว์ โลภมากเดี๋ยวลาภก็มีอีกอะอีดอก เออ ไม่ลาภหายนะอีดอกต้องมีอีก เออ นี่โลภของแท้อีสัตว์ อ่า เกือบ อีนั่นเกือบแล้ว อีนั่นจะเล่นตัวค่ะ คุณผู้ เดี๋ยวมันก็มาอีกเชื่อไหม เชื่อเหอะ มาเหอะก็จริง มาดีเหอะ แน่นอนค่ะ มันต้องมา จบรอบนี้คือสุดแล้วแม่ ไม่ไหว เอาเออ นึกว่าจะปล่อยให้ทิ้งท้ายแบบนี้ไม่โอนะ เออ มีเคนะ มีเคนะ ไหลต่อหน่อย ไหลได้อาไปแม่ อ้าว พี่อย่าทิ้งหนูแบบนี้สิ เออ มาไหลต่อจ้า ช่ำๆแม่เลิศ หนึ่งหมื่นสองพันสองร้อยเจ็ดสิบสอง บาทมาเอาไลแม่ ถามจริง ขนาดนี้แล้วเหรอ ฮะ เงินรางวัลก้อนโตระดับซุปเปอร์หมื่นสองค่ะ เอาไง อีดอกขนลุกขนหีร่วงหมดแล้ว อีสัตว์ความใฝ่ฝันนี้ ไม่ได้สัมผัสนานอีดอกเดี๋ยวก่อน อีดอกพูดไม่ถูก ช่วยด้วย ไม่เวอร์อีดอก เออ ได้ เอา เอาอีกสิ เออ มันเลิศ เออนะ เอออีดอกแค่นี้ก็เอาแล้วอีสัตว์เอาอะไรมากมายกระเทย อีสัตว์ มาแล้วขนมหนึ่งเต้าอีดอก เลิศเงินรางวัลรวมเลยค่ะจากวันนี้ หนึ่งหมื่นหกพันแปดร้อยยี่สิบ ค่ะรับรางวัลค่ะอีดอกสรุปนะคะมาจองหนึ่งวันนี้ มาจองมงของแท้ค่ะคุณผู้ห้าสิบแตกมา สองหมื่นหนึ่งพัน ค่ะ สองหมื่นหนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ บาทค่ะหนูเลิศ เลิศไม่ไหวคุณผู้ฝากเลยอีดอกต้องไปตามกันแล้วแหละเออก็วันนี้นะคะฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยแล้วก็พิจารณาอันนี้ด้วยนะคะคุณผู้อ่ะนะคะสำหรับวันนี้ก็ต้องไปแล้วนะคะฝากเหมือนเดิมค่ะกดไลค์กด subscribe อีดอกรอบสองแล้วอ่ะอีดอกจบแยกค่ะฝากอะไรนักหนาเออก็เธองงมากจบค่ะ